คุณผู้ชมคะนี่เป็นขยะจำนวนมากค่ะถูกนำมาทิ้งภายในพื้นที่ป่าชุมชนชาวบ้านอ้างว่าอยู่ในเขตเทือกเขาพังเขยซึ่งเป็นต้นน้ำสาขาของลำน้ำชี ชาวบ้านเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไขเพราะว่าตอนนี้ค่ะขยะส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็ทำให้เกิดน้ำเน่าเสียแล้ว ตัวแทนชาวบ้านบอกว่าพื้นที่ที่มีการนำขยะมาทิ้งอยู่ในความรับผิดชอบของป่าไม้จังหวัดชัยภูมิโดยชาวบ้านกันพื้นที่เป็นป่าชุมชนเพื่อใช้เป็นแหล่งหาอาหารของชาวบ้าน ก่อนหน้านี้มีกลุ่มชาวบ้านเข้าไปเก็บของป่าพบว่าภายในป่าต้นน้ำที่เป็นป่าชุมชนมีบ่อขยะเนื้อที่ประมาณ 5-6 ไร่ จากการเดินสำรวจพบว่าบริเวณกลางป่าเต็งรังมีบ่อขยะขนาดใหญ่อีกหนึ่งบ่อซึ่งห่างจากบ่อแรกประมาณแค่200 เมตรเท่านั้นนอกจากนี้ก็ยังพบบ่อน้ำขนาดใหญ่ที่มีน้ำขังอยู่แต่ว่าสภาพน้ำมีสีเขียวขุ่น ชาวบ้านยืนยันค่ะว่าบ่อน้ำแห่งนี้รับน้ำมาจากลำน้ำเล็กๆที่เป็นต้นน้ำติดกับบ่อขยะ ในช่วงหน้าฝนน้ำจากบ่อขยะก็จะชะล้างไหลลงมาตามเส้นทางแล้วก็มารวมกันที่บ่อน้ำก่อนที่จะไหลไปยังลำน้ำเจียงและไหลลงสู่ลำน้ำชี เรื่องนี้ทำให้ชาวบ้านไม่สบายใจนะคะเพราะว่าหมู่บ้านนั้นอยู่ติดกับป่าแห่งนี้แล้วก็ใช้ประโยชน์จากป่าแห่งนี้ดำรงชีวิตด้วย ขณะที่จ่าเอกจตุรนต์คำหงสานายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเจียงยอมรับค่ะว่าบ่อขยะที่อยู่กลางป่าชุมชนเป็นบ่อขยะที่อบต.สร้างขึ้นหลังจากผ่านการทำประชาคมหมู่บ้านแล้วว่าจะใช้พื้นที่นี้นำขยะมาทิ้งเป็นบ่อขยะประเภทฝังกลบ ยอมรับว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ป่าและอยู่ระหว่างการขออนุญาตป่าไม้ระหว่างนี้จะเร่งหาสถานที่แห่งใหม่เพื่อนำขยะไปกำจัด ขณะที่นายพิชิตชูสกุลป่าไม้จังหวัดชัยภูมิเปิดเผยว่าเบื้องต้นจะต้องมีการตรวจสอบว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตป่าไม้หรือไม่ซึ่งหากอยู่ในเขตป่ายืนยันว่าไม่สามารถที่จะทำบ่อขยะได้แม้ว่าจะมีการทำประชาคมก็ตามซึ่งผู้ที่ฝ่าฝืนลักลอบนำขยะเข้าไปทิ้งในเขตป่าโดยเฉพาะป่าต้นน้ำจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ